เสนสินรินทร์สเตชัน สวัสดีครับทุกท่านนะครับหลายท่านก็ได้เข้าไปติดตามสถานการณ์นะครับซึ่งวันนี้ทางลุงพลก็ได้เข้าไปที่ศาลแล้วก็ได้รับฟังคำพิพากษาซึ่งเป็นการอุทธรณ์ซึ่งเรื่องราวต่างๆนะครับหลายท่านก็ยังคงสงสัยในเรื่องของการยกยืนนะครับในคดีบุกรุกป่าว่ามีการยกฟ้องแล้วนะซึ่งทางท่านทนายอุทัยนะครับท่านก็ได้ออกมาพูดนะเพื่อคลายความสงสัยแล้วก็ได้อธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านก็บอกว่าในการยกฟ้องก็คือยกเฉพาะที่ยกเฉพาะในการที่โจทก์ไปอุทธรณ์ไม่ได้ยกฟ้องในคดีก็คือเหมือนการที่ขอให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยให้กลับคำศาลชั้นต้นที่พิจารณาคดีให้รอลงอาญาก็คือไม่ให้รอลงอาญานั่นเองนี่คือคำฟ้องของอัยการโจทก์ แล้วก็ฟังกันชัดๆนะครับทางท่านทนายอุทัยเนี่ยก็ได้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็ได้ออกมาอธิบายว่าคำว่ายกยืนเป็นหลักเนี่ยคำที่ว่ายก ก็คือของศาลอุทธรณ์ก็คือการที่ยกฟ้องคำอุทธรณ์ของโจทก์การที่อุทธรณ์ต้องทำเป็นคำฟ้องมีคำกล่าวอ้างโดยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ก็สรุปแบบง่ายๆนะครับก็เป็นว่าก็คือเป็นการศาลอุทธรณ์นี่ให้กลับคำศาลชั้นต้นที่พิจารณาให้รอลงอาญานะครับก็คือ เป็นไม่ให้รอลงอาญานั่นเองนะครับ แล้วก็ซึ่งก็เป็นการแย้งนะก็คือแย้ง ดุลพินิจการรอลงอาญาของ ลุงพลนั่นเองนะครับส่วนคดีเดิมว่าลุงพลทำผิดหรือไม่ก็จบไปตั้งแต่ในศาลชั้นต้นไปแล้วนะครับเพราะว่าลุงพลเองก็ไม่ได้อุทธรณ์ก็คือยอมรับตามนั้น แต่ที่อัยการอุทธรณ์มาก็คือศาลอุทธรณ์ภาค 4เนี่ย ก็ดุลยพินิจในการรอลงโทษลุงพลเท่านั้นนะครับ จะไม่มีเนื้อหาว่า ทางลุงพลได้กระทำผิดหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับทางท่านทนายอุทัยก็อธิบายแบบ เข้าใจนะครับ ชัดๆนะลองมาฟังท่านทนายได้อธิบาย เพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ ยกฟ้องคำอุทธรณ์โจทก์ครับ
เรามาฟังประเด็นก่อนว่า เอาคำนี้แหละมาเอาคำยกยืนนี่แหละมาเป็นหลักนะยกยืนนะ จะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะว่าคำที่ว่ายกของศาลอุทธรณ์ ก็คือยกฟ้องอุทธรณ์ของโจทก์ คือ ปกติแล้วเนี่ยการที่อุทธรณ์เนี่ยต้องทำเป็นคำฟ้องนะครับ เป็นคำฟ้องซึ่ง ในความหมายคำฟ้องก็คือมีข้อที่กล่าวอ้างซึ่งอาศัยเป็นหลักข้อหานี่แหละกล่าวอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้เช่นกล่าวอ้างว่าไม่ เห็นด้วยคำพิพากษาศาลชั้นต้นหลอกนะ โดยให้เหตุผลไปต่างๆนานาเพื่อจะลบล้างคำพิพากษาศาลชั้นต้นแน่นอนอุทธรณ์ก็คือการแย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นนั่นเองนะ แต่ว่าเหมือนกันบางคนที่เข้าใจผิดบอกว่าเห็นด้วยคำพิพากษาศาลชั้นต้นยังจะไปแก้อุทธรณ์ให้เขาอยู่ก็งงนะอันนั้นถือว่างงนะ ทีนี้ ตัวที่เขาแย้งมานี่ ก็คือดุลพินิจการรอลงอาญาของชัยพลนั่นเองส่วนคดีเดิมคดีที่ชัยพลได้ทำผิดหรือไม่มันจบไปตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วเพราะว่าอะไรถึงบอกว่าจบ เพราะว่า ชัยพลไม่ได้อุทธรณ์นะ ว่าทำผิดหรือไม่เนี่ยชัยพล ยอมรับตามนั้นไม่ได้อุทธรณ์แต่ที่อัยการอุทธรณ์มายังศาลอุทธรณ์ภาค 4นี่คือ ดุลพินิจศาลในการรอการลงโทษชัยพลเท่านั้นจะไม่มีเนื้อหาว่าชัยพลได้กระทำผิดหรือไม่ อันนี้เราต้องเข้าใจตัวนี้ก่อนสิ่ง คดีที่ขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์ก็มีเพียงว่า ศาลชั้นต้น รอการลงโทษนั้นอัยการไม่เห็นด้วยขอแล้วคำขอก็คือ นอกจากอธิบายเหตุผลแล้วก็จะมีคำขอท้ายฟ้องทุกอันนะ ก็คือ ขอให้ศาลอุทธรณ์พิพากษา กลับคำพิพากษาชั้นต้นในกรณีที่ให้รอลงอาญานี่เป็นไม่ให้รอลงอาญา นี่คือ คำฟ้องอุทธรณ์ ของ ท่านอัยการโจทก์นะเป็นอัยการศาลสูงนะ คืออัยการก็จะแบ่งกับพวกเรางงนะมีคนพูดนะอัยการก็อัยการธรรมดาก็คือว่าความในศาลชั้นต้นนะส่วนคดีอุทธรณ์ฎีกานี่ก็จะเป็น อุทธรณ์ก็จะเป็น อีก ยังไงอ่ะท่านอัยการซึ่ง เหมือนศาลนั่นแหละครับศาลก็มีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานี่ก็ เขาเรียกว่าอัยการศาลสูงนะก็คือไม่ใช่ศาลชั้นต้นแล้วอัยการที่ทำต่อ รับหน้าที่มาทำต่อก็คือเป็นการอุทธรณ์หรือฎีกาว่ากันไปนะ อันนี้เนี่ย เมื่อ มีคำพิพากษาตามที่ <laughs> ยายไม่เต็งตึงรวมทั้งน้องนาทีที่พูดต่อกันให้เรางงก็คือ ยกยืนเนี่ยนะ ดังนั้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จึงต้องพิจารณาฟ้องอุทธรณ์ของโจทก์อุทธรณ์นะจะเป็นใครก็ตามที่ยื่นมานี่ ยื่นมาเป็นคนแรกคือยังไงวะเป็นคนแรกเป็นคนที่สองก็ได้คือใครยื่นมาเป็นโจทก์หมดนะตัวจำเลยยื่นมาเขาจะเรียกว่าโจทก์อุทธรณ์เหมือนกันซึ่ง ตัวโจทก์เดิมก็ต้องแก้คำอุทธรณ์ของ จำเลยเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนว่าเป็นโจทก์อุทธรณ์ทางนั้นนะคนที่ยื่นมาคนที่อุทธรณ์นี่แหละ เดี๋ยวนี้ทีนี้เมื่อศาลพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าสิ่งที่ โจทก์อุทธรณ์นี่นะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโจทก์อุทธรณ์นะครับ บางทีมันก็เป็นโจทก์อุทธรณ์มาบางทีก็เป็นจำเลยอุทธรณ์มาแต่ก็เรียกเหมือนกันคือโจทก์อุทธรณ์ อุทธรณ์มานี่ ศาลอุทธรณ์ พิจารณาแล้วไม่เห็นด้วยคำอุทธรณ์ ดังนั้นเมื่อไม่เห็นด้วยนะ ดังนั้นก็จึง ยกฟ้องอุทธรณ์โจทก์ ยกฟ้องอุทธรณ์โจทก์ ไอ้ที่พูดกันยกแล้วยืนนั่นแหละ <laughs> ยกคือยกฟ้องอุทธรณ์โจทก์คือไม่ให้นะตามที่อุทธรณ์มา ไม่ให้ ซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วนะ เข้าส่วนการอุทธรณ์ก็คือส่วนแรกคือส่วนที่อธิบายว่าเห็นแย้งกับศาลชั้นต้นอย่างไรส่วนที่สองคือการขอนั่นเองขอให้ยกฟ้องหรือให้กลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นไม่รอลงอาญาซึ่งเมื่อยกฟ้องโจทก์แล้ว คำขอล่ะคำขอเมื่อไม่ให้คือทำอะไรครับเขาขอให้กลับคำพิพากษาหรือเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้เป็นอย่างอื่นก็คือให้ลงตามที่เขาขอมานั่นแหละก็คือเปลี่ยนเป็นไม่รอลงอาญาศาลก็ต้องพิพากษาว่ายกคำฟ้องของโจทก์ในคำฟ้องอุทธรณ์นะครับส่วนฟ้องเดิมนะไม่เกี่ยวอะไรนะเพราะมันอุทธรณ์ขึ้นมา ในประเด็นที่ว่าชัยพลผิดหรือไม่ผิด ทีนี้ก็ต้องมีคำพิพากษาว่าคำพิพากษาจึงพิพากษาว่ายืนตามศาลชั้นต้นก็คือพิพากษาว่าเห็นด้วยคำพิพากษาชั้นต้นเอาตัวนั้นแหละตามนั้นประมาณนี้นะนี่พูดภาษาง่ายๆพวกเราฟัง เพราะฉะนั้นนี่ หากเรา จะอธิบายเพื่อนฟังนี่เพื่อนอาจจะเข้าใจผิดเขาบอกว่าคดีป่าไม้ของชัยพลศาลพิพากษายกฟ้องแล้ว ซึ่งผมก็ได้อธิบายในคลิปสดนะว่า ส่วน องค์ประกอบซึ่ง จำเลยก็คือชัยพลเนี่ย ได้แก้อุทธรณ์ไปขอให้ศาลยกฟ้องโจทก์คือยกฟ้องโจทก์ทั้งหมดนะคือยกฟ้องในศาลชั้นต้นนั้นด้วยเนี่ยศาลท่านจึงพิพากษาว่า ตัวจำเลยนี่ไม่ได้อุทธรณ์มาคำขอ จึงไม่สามารถพิพากษาตามคำขอได้นะอันนี้พวกเราก็เข้าใจว่า ยกคือยก คำฟ้องอุทธรณ์ของโจทก์นะยกตัวนี้ไม่ได้ยกศาลชั้นต้นนะ แต่คำพิพากษาคือเห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นจะเป็นสองช่วงผลคืออะไรครับผลก็คือ คำพิพากษาศาลชั้นต้นนะ ชอบแล้วคือศาลอุทธรณ์เห็นด้วยแล้วเอาตามนั้น นะ บางทีเราฟัง ชัยพล ในคดีนี้ศาลยกฟ้องโจทก์แล้วทำให้ ชัยพลนี่ไม่มีความผิดบางคนที่ถามลึกมานั้นไปขอตัง ค่าปรับคืนได้ไหมนู่นเลยนะ พวกเราเข้าใจผิดนะครับ คือคดีเดิมคดีในศาลชั้นต้นนี่ไม่ได้ขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์เลย ในเงื่อนไขว่าชัยพลผิดหรือไม่ผิดเพราะยุติตรงนี้แล้วไม่มีใครคือถ้าไม่มีใคร ไปเถียงว่าไม่ผิดนี่มันในศาลต่อไปคดีนั้นก็ล่วงระยะเวลาอุทธรณ์ไปแล้วก็จบในคดีนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขึ้นไปศาลอุทธรณ์คือฟ้องอุทธรณ์นี้เป็นเรื่องใหม่ว่าไม่เห็นด้วยนะกับที่ให้รอลงอาญา กับจำเลยมันมีเพียงแค่นี้ ถ้ายกอุทธรณ์ของโจทก์ก็คือไม่พิพากษาให้ตามขอนะขอให้ไม่รอลงอาญานี่ไม่พิพากษาอย่างนั้นแล้วท่านก็มีคำพิพากษาง่ายๆออกมาไม่ต้องทวนคำพิพากษาเดิมของศาลชั้นต้นเลยก็คือ มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเพราะฉะนั้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จะเป็นอย่างไรไปอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นเลยเอาตามนั้นนะนี่คือความหมายนะ พวกผมเนี่ยว่าอธิบายให้ฟังเพราะว่ากลัวพวกเรานี่เข้าใจผิดคิดว่าชัยพลจะได้ที่ปลูก คือได้ที่นั้นเป็นของตัวเองตามคำพิพากษาแล้วยกฟ้องว่าไม่มีความผิดอะไร เนี่ยซึ่งทำให้เราถามว่าเงินค่าปรับเสียไปแล้วนี่คืน <laughs> ได้คืนไหมแล้วก็คำค่าเสียหายที่จ่ายให้ป่าไม้ไปจะได้คืนไหม ในคำอธิบายจึงอธิบายว่าส่วนคดีศาลชั้นต้นมันจบไปแล้วนะส่วนที่มาสู้กันในศาลอุทธรณ์นี่มีแค่ประเด็นว่าจะขังชัยพล หรือว่าไม่ขังถ้าไม่ขังคือเอาตามเดิมคือรอลงอาญาถ้าขังก็คือยกเลิกคำพิพากษาเดิมแล้วลงโทษไม่รอลงอาญาตามคำขอของโจทก์อุทธรณ์นะ <laughs> บางคนว่าทำไมทนายพูดโจทก์อุทธรณ์ คือใครที่อุทธรณ์ขึ้นมาเขาเรียกว่าโจทก์อุทธรณ์โอเคนะหวังว่าพวกเราคงเข้าใจนะไม่เข้าใจอย่างไรนี่เม้น ใต้คลิปมาผมจะตอบอธิบายให้ฟังเพราะว่าหากจะมาอธิบายเป็นคลิปอย่างนี้คงไม่จบไม่สิ้นนะเพราะ พวกเราก็สงสัยต่อไปเรื่อยนะทำเป็นคลิปยาวไปเรื่อยๆบางคนก็จะบ่นนะเอาเพียงเท่านี้หวังว่าพวกเราไม่เข้าใจผิดแล้วก็สื่อสารกัน ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าที่ยกฟ้องนี่คือยกฟ้องเฉพาะ ที่โจทก์อุทธรณ์นะไม่ได้ยกฟ้องคดีทั้งหมด ส่วนคดีทั้งหมดนั้นศาลอุทธรณ์ไม่ไปแตะต้องเลยเอาตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเหมือนเดิมเขาพูดง่ายๆก็คือยกยืน คำว่ายกเขาพูดย่อมาจากคำว่ายกฟ้องศาลอุทธรณ์ส่วนที่โจทก์อุทธรณ์นะยกฟ้อง ส่วนคำพิพากษาออกมาเป็นว่ายืนตามศาลชั้นต้นโอเคนะครับเอาพวกเราเข้าใจนะเจอนักกฎหมายใหญ่ยกยืนยกยืนกันเต็มไปหมดเลยก็เลยได้อธิบายโอเคครับมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชัน